สวัสดีครับวันนี้ TONO Channel นะครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่อาณาจักรนะครับสวนไม้นานาชาตินะครับ ตลาดต้นไม้ไก่คู่นะครับของคุณวิชานะครับโอ้โหนะครับที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือ โอ้โหหินนะครับอันนี้ก็แบ่งเหมือนกันนะครับหิน มาดูครับวันนี้จะพาไปชมสวนนะครับทุกซอกทุกมุมนะครับมันจะมีสองฝั่งนะครับ จะมีฝั่งนี้แล้วก็ข้ามถนนไปฝั่งโน้นนะครับอยู่หลังตลาดไก่คู่นะครับ ขี่เข้ามาหลังตลาดนะครับสวนแรกเลยนะครับซ้ายขวานะครับใช่หมดเลยนะครับนี่คือสวนต้นไม้นานาชาตินะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปชมไม้แต่ละต้นแต่ละทรงนะครับจะสวยขนาดไหนนะครับที่นี่คือมีสนใบพายเยอะที่สุดในเมืองไทยแล้วนะครับ แต่ละต้นแต่ละฟอร์มนี้อลังการนะครับนี่ครับอย่างที่เห็นอยู่นี่ก็คือ อีกลีลาหนึ่งนะครับที่มีให้ทุกท่านได้เลือกนะครับดูครับ อันนี้เป็นโซนอีกฝั่งหนึ่งนะครับจะเป็นสองฝั่งถนนนี้นะครับสองฝั่งถนนอันนี้คืออีกฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็โน่นครับฝั่งโน้นก็อีกนะครับก็ใช่ทั้งหมดเลยนะครับนี่คือฝั่งโน้นไม้เป็นพันต้นนะครับสำหรับสนใบพาย มาดูต้นนี้ไซส์นี้นะครับน่าจะเหลือต้นเดียวแล้วนะครับสำหรับต้นนี้ก็ใครพร้อมก็มาเอาไป ได้เลยครับไม้กำลังสวยนะครับ เป็นไม้ที่ลีลาดีมากนะครับข้างบน โอ้โหไม่ต้องถามถึงอายุนะครับอายุหลายร้อยปีนะครับนี่ ต้น งิ้วชมพูนะครับ ต้นนี้ก็อยู่ประมาณ 5-6 แสนนะครับประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปชม ไม้อื่นๆกันเลย นี่ครับต้นนี้นะครับก็จะเป็นสนญี่ปุ่นนะครับโอ้โหสนใบพายญี่ปุ่นนะครับ โอ้โหสวยมากต้นนี้ แบบนี้นะครับมีหลายสิบต้นนะครับไซส์ใหญ่ๆนะครับ นี่ใครสนใจเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรไว้นะครับก็โทรมาถามได้ครับ มาดูโอ้โหมันเยอะมาก นี่ครับโอ้โหไม้แต่ละต้นนะครับกำลังสมบูรณ์มากนะครับกำลังสมบูรณ์เลย โอ้โหสุดยอดดูต้นนี้อยู่ในกระถางพร้อมตั้งนะครับพร้อมตั้งเรียบร้อยเลยนะครับพร้อมตั้งเลย โอ้นี่ครับนี่ก็เป็นสน ญี่ปุ่นอีกต้นหนึ่งนะครับ เวลาปลูกก็จะตั้งเนินอย่างนี้เลยนะครับ โอ้สวยมาก ใหญ่จริง ใหญ่ๆนะครับใหญ่ๆจบๆแต่ก่อนยังไม่สวยขนาดนี้นะครับตอนนี้ก็มีการตัดแต่งอยู่ตลอดนะครับตัดแต่งอยู่ตลอด ไซส์ใหญ่ๆนะครับไซส์เล็กๆก็มีนะครับไม่ใช่มีเฉพาะไซส์ใหญ่ๆไซส์เล็กกว่านี้ก็มี นี่ครับข้างในนี้โอ้โหเยอะมากใครสนใจต้นไหนก็เล็งไว้ครับ ฝั่งนี้ก็ใช่นะครับฝั่งนี้ก็ใช่ดูครับต้นนี้ผูกโบแดงแล้ว ก็แน่นอนครับว่ามีเจ้าของมีคนจองแล้วแน่นอนครับ นี่ต้นนี้โอ้โหสวยมากเลยใครได้ไป ครอบครองนี้สุดยอดเลยต้นนี้เก่าแก่มากต้นใหญ่ด้วย นะครับต้นเล็กๆก็มีนะครับต้นเล็กๆอันนี้ก็ประมาณ2 เมตร ประมาณ2 เมตรแต่ลีลาดีมากนะครับลีลาสวยมาก เยอะด้วยไซส์นี้ โอเคเดี๋ยวไปดูข้างในครับ <laughs> นี่ครับข้างหลังผมนี้ก็จะเป็นโซน สนไต้หวันนะครับสนไต้หวัน อันนี้ก็จะทำการแต่งอยู่ตลอดนะครับ ตกแต่งตลอด แต่ว่าถ้ามีเชือกนี้ก็น่าจะมีเจ้าของแล้วนะครับ อันนี้จองแล้ว อันนี้ก็ประมาณ3 เมตรนะครับ กินพื้นที่ไม่เยอะนะครับ แต่ว่าสวยมาก นี่ครับ โอ้โหแต่ละทรงนะ นี่คือส่วนน้อยนะครับ นี่คือส่วนน้อย แต่ที่จริงอยู่ฝั่งโน้นอีกโอ้โหเยอะมาก นี่ครับ โอ้แต่ละต้นนะครับ ทุกท่านเข้ามาเลือกได้นะครับ อยู่ที่ต้นไม้ตลาดต้นไม้ไก่คู่นะครับ มีตั้งแต่หลักหมื่นนะครับ หลักหมื่นไปจนถึงหลักแสนนะครับสำหรับสนใบพาย โอเค เรามาดูข้างใน มาดูโอลีฟครับ โอลีฟตอนนี้ก็จะลดนะครับ จะลดราคาแบบกระหน่ำเลยนะครับ ลดราคาแบบกระหน่ำนะครับ มีเหลือไม่กี่ต้นนะครับ ที่นี่จะต่อไปจะเน้นสนใบพายนะครับ เน้นสนใบพายเป็นหลักนะครับ คือ ต้องบอกว่าสนใบพายที่นี่ก็จะเยอะที่สุดในเมืองไทยนะครับ ผมคิดว่าแบบนั้นนะครับ มะกอกโอลีฟนะครับ ทรงสวยๆนะครับ ฟอร์มเตี้ยๆ ฟอร์มบอนไซนะครับ โอ้สวยมากต้นนี้ แล้วก็สมบูรณ์มากนะครับ ใบสวยครับ ใบเขาสีเงินสวยมากนะครับ แบบบลูๆนะครับ นี่ต้นนี้ก็ราคาไม่แรงนะครับ ช่วงนี้ ต่อไปก็ที่นี่ก็จะเป็นเน้นสนใบพายเป็นหลักนะครับ อันนี้ก็สวยนะครับ นี่ครับ ช่วงนี้ก็ ลดกระหน่ำนะครับ ช่วงนี้ลดกระหน่ำสำหรับ โอลีฟนะครับ ไม่สูงมากนะครับ กินพื้นที่ไม่เยอะ แต่ว่าฐานเขาสวยเตี้ยนะครับ อายุเท่านี้ก็คือหลายร้อยปีนะครับ โอ้สุดยอด อันนี้อีกต้นหนึ่งนะครับ สวยนะครับ สวยงามสมบูรณ์มากนะครับ ดูฐาน โอ้โห กว่าจะได้อย่างนี้นะครับ อายุหลายร้อยปีนะครับ หลายร้อยปี โอ้โหนี่ครับ ใครสนใจแนวนี้นะครับ ก็ มาดูได้นะครับ นี่มีหลายแบบนะครับเล็กๆก็มีนะครับ ไซส์หลักหมื่นไซส์หลักหมื่นก็มี นะครับ นี่พวกนี้ก็เป็นหลักหมื่นนะครับ โอ้ ตัวนี้ก็เป็นอีก ไม้อีกต้นหนึ่งนะครับ ที่ลีลาสวยงามสำหรับมะกอกโอลีฟนะครับ มีเหลือไม่กี่ต้นนะครับ มีเหลือไม่กี่ต้นที่นี่ ก็จะไปฟูก ก็อันนี้ก็สวยนะครับ อีกต้นหนึ่งไม่ใหญ่นะครับ ตอนนี้ราคาไม่แรงนะครับ ต้องใครสนใจก็รีบมาจับจองได้ครับ นี่ครับ อีกอันนี้ก็อีกต้นหนึ่งนะครับสำหรับโอลีฟนี่ครับ ต้นไม่ใหญ่ ต้นไม่ใหญ่นะครับ ราคาก็ จับต้องได้นะครับ ราคาจับต้องได้เลยนะครับ นี่ ครับฐานใหญ่ๆโอ้โห อลังการมาก อลังการจริงนะครับโอ้โหโคตรสุดเลยต้นนี้ ฐานใหญ่มาก มาดูต้นนี้ ใหญ่ที่สุดในสวนสำหรับโอลีฟ เป็น ไอคอนของสวนนะครับอยู่มานานต้นนี้ เจ้าของสวนก็จะตั้งไว้เป็นอนุสรณ์นะครับตั้งไว้ดู นี่ครับสำหรับต้นนี้โอ้โห800,000นะครับต้นนี้ นี่ครับโอลิฟก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปชมสนใบพายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสนใบพายญี่ปุ่นหรือว่าสนใบพายไต้หวันนะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปชมนะครับสำหรับโอลิฟก็ประมาณนี้ครับ ใครสนใจนะครับก็มาชมได้นะครับ ที่ตลาดต้นไม้ไก่คู่นะครับหรือว่าโทรมาก็ได้ครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นนี้นะครับสำหรับมะกอกโอลีฟนะครับแล้วก็สนใบพายนะครับ ช่วงนี้ลดกระหน่ำสำหรับโอลีฟนะครับรีบมาเป็นเจ้าของได้ครับ โอเคครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ